นี่ครับผม ดูวิธีเลือก ไม้ไผ่ว่าแก่ไม่แก่นะครับ อันนี้จะเป็นไม้ไผ่ที่เป็น ไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ มันก็จะมีสามสีนะครับ สีเขียว อ่อนนะครับ สีเขียวเข้ม แล้วก็สีเขียวออกดำๆนะครับ เราต้องสังเกตนะครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่เลี้ยงที่ผมเอามานะครับ สีนี่ก็ จะออก สีส้มๆนะครับ แต่ถ้ามันแห้งเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นสีออกส้มๆแดงๆนะครับ อันนี้ผมจะมาทำเป็นตอกเนื้อนะครับ นี่ครับ สังเกตว่าผิวนี่จะเป็นสีดำๆ เขียวๆดำๆนะครับ อันนี้คือ แก่นะครับ ถ้าผิวที่ยังไม่แก่มันจะเป็นสีแบบนี้ครับ คล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่สีเขียวๆอ่อนๆนะครับ อันนั้นไม่แก่ครับ แล้วก็เขียว เขียวแบบเขียว เขียวไม่เข้มนี่ก็ไม่ค่อยแก่นะครับ อันนี้คือถ้าเป็น เขียวเข้มแล้วก็มีมีผิวคล้ายๆ แบบเนี้ยครับ ขึ้นตาม ตามเปลือกไม้นะครับ มันก็จะรู้สึกว่า มันออกดำๆนะครับ ผมก็มองว่าเป็นผิวสีเขียวออกดำๆนะครับ อันนี้แข็งครับ แก่ อันนี้ ผมทำเอามาทำเป็นลูกผานะครับ ผมก็จะเหลาไว้ อันนี้ผมจะทำเป็นตอกเนื้อนะครับ แบบนี้เลย ตัดไว้ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะในการวิธีการเลือก เลือกไม้ครับ เฉพาะไม้เลี้ยงนะครับ ผมก็ใช้แต่ไม้เลี้ยงทำนะครับ เพราะว่าผมเคยลองแล้วก็โอเคว่า กันหมอกกันอะไรได้ดีนะครับ ก็แต่ว่า บางเจ้าก็ใช้ไม้อย่างอื่นทำก็แล้วแต่ การใช้เลือกไม้นะครับ แต่ว่าผมใช้ก็ ไม้ไผ่เลี้ยงก็โอเคครับว่าเสียงดี สั่นแล้วก็ทนน้ำหมอกได้ดี แล้วก็ นูก็ออกมาได้โอเคครับผม เข้ามาดีครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้ผมเอามาแต่บ้านนะครับ ช่วงสงกรานต์กลับบ้านไป กลับจังหวัดเลยนะครับ อันนี้กลับมาอยู่โคราชแล้วก็ เอาติดไม้ติดมือมามาเหลาครับ เพื่อ เอาไว้ใช้นะครับ เพราะว่า หน้านี้ก็ น่าจะเป็น ท้ายๆแล้วนะครับผม อาจจะไม่ได้สั่นแล้ว หรือว่า อาจจะได้กลับไป บ้าน แฟนอยู่ที่บุรีรัมย์อาจจะได้ไปสั่นครับ อันนี้คือไม้ที่ผมผ่าออกมาจาก จากลำเดียวกันนะครับ มาแล้ว มันก็จะเป็นสีออกส้มๆนะครับ อันนี้คือไม้แก่นะครับ ส้มๆนี่ครับ ถ้าไม้ที่ไม่แก่เป็นไม้ไผ่เลี้ยงนี่จะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ถ้าเรา เราจักเรียบร้อยแล้ว แห้งสนิทแล้วมันจะกลายเป็นสีส้มแดงๆนะครับ เห็นจะเห็นเสี้ยนไม้ที่ชัดมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวผมซูมดูนี่ แบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีเลือกไม้สำหรับไม้ไผ่เลี้ยง ก็คือถ้าแก่จัดๆก็จะเป็นสีเขียวออก ดำๆแล้วก็มีเกล็ดพวก พวกนี่ครับขาวๆขึ้นมาติด ลักษณะคล้ายๆไม้สางหมนนะครับแต่ว่ามันเป็นไม้ไผ่เลี้ยงนะครับก็คือมองจะเป็นลำที่ แก่นะครับผม แต่ให้ให้ชัวร์ก็เอามีดครับถากดูหรือว่าปาดดูเลยนะครับว่าผิวมันแดงไม่แดงครับ ถ้าแดงก็โอเคไว้ใช้ได้ก็ตัดนะครับผม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับเป็นเขาเรียกว่าทางเลือกในการเลือกไม้ครับผมสำหรับ การหาไม้ของผมนะครับโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเคครับทิ้งท้ายทิ้งท้ายยังเพิ่งจะเพิ่งไปนะครับ มาดูกันครับนี่ครับอันนี้เป็นตอก นี่ อันนี้เป็นตอกที่ทำมาจากไม้ไผ่เลี้ยงนะครับแก่ครับ นี่ครับสังเกตว่ามันจะเป็นเสี้ยนนะครับ นี่สีออกแดงๆนะครับถ้ามันถ้ามันแห้งมากๆมันจะกลายเป็นสีแดงครับ เสียงนี่ดีมากครับผม อันนี้ก็ ทนครับทนหมอกครับ นี่ครับ ก็เลยแนะนำว่า ไม้ไผ่เลี้ยงก็เอามาทำตอกเนื้อก็โอ้โหสั่นก็โอเคครับผมที่มันดำๆนี่ครับมันเป็นดำทำธรรมชาตินะครับผมไม่ได้เอาไฟไฟหลดไฟนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับนี่ครับ ตอกคู่นี้ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับที่ใช้มาครับ โหสุดยอดครับมีรอยเลือดเต็มเลยครับนี่ ตรงโคนนี่ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วิธีเลือกไม้ไผ่เลี้ยง ที่แก่ๆมาทำตอกสั่นหนูก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม